แต่พอวันหนึ่งธุรกิจมันเริ่มขยายเนี่ยเราต้องมี partner เราต้องมีทีมงานวันหนึ่งเราต้องบอกว่าเราต้องเลือกการตลาดเราต้องเลือกแหล่งเงินทุนเนาะเราต้องเลือกอ่าบัญชีเลือกร้อยแปดเรื่องราวนะครับแล้วบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยงานเนี่ยมันมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมา partner ของเราเนี่ยไม่ฟังใครเลยทำคนเดียวเนี่ยคิดว่างานจะประสบความสำเร็จไหมครับงานก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนเราอ่ะจะต้องเลือกยังไงให้เราประสบความสำเร็จเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องว่าการเลือกหุ้นส่วนหรือ partner เลือกยังไงให้ประสบความสำเร็จเวลาเราทำธุรกิจกันเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราสามารถทำตัวคนเดียวได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นตัดสินใจได้ดีทุกอย่างแต่พอวันหนึ่งธุรกิจมันเริ่มขยายเนี่ยเราต้องมี partner เราต้องมีทีมงานทีนี้แล้วทำไมเราไปต้องเลือกวันหนึ่งเราต้องบอกว่าเราต้องเลือกการตลาดเราต้องเลือกแหล่งเงินทุนเนาะเราต้องเลือกบัญชีเลือกร้อยแปดเรื่องราวนะครับทีเนี้ยคำถามคือเราอ่ะจะต้องเลือกยังไงให้เราประสบความสำเร็จเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า อันดับแรกเลยนะในการเลือก partner นะครับคุณต้องหาคนที่ยอมรับฟังมันง่ายที่สุดเลยเรานึกภาพนะครับว่าเราบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยงานเนี่ยมันมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาลูกค้าเขาร้องเรียนแบบนี้ขึ้นมาแล้ว partner ของเราเนี่ยหรือหุ้นส่วนของเราเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ดิโอ้โหประสบการณ์ฉันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ปรากฏว่าไม่ฟังใครเลยทำคนเดียวเนี่ยคิดว่างานจะประสบความสำเร็จไหมครับงานก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนสิ่งที่เราจะเจอกันในอนาคตคือเส้นทางการบอกลากันนั่นเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับสุดท้ายเราต้องฟังนะครับแล้วก็ใช้เหตุผลเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยปัญหานี้ปัญหานี้จะแก้ด้วยวิธีนี้นะต้องวิธีนี้เท่านั้นนะโดยไม่ฟังใครเลยสุดท้ายก็เหมือนเราทำคนเดียวไม่มี partner อยู่ดีนะครับ หัวข้อที่สองที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องเราต้องรู้จักตัวเองนะครับถามว่าเรารู้จักตัวเองเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องหุ้นส่วนเราต้องบอกว่า character ของเราเนี่ยต้องเป็นผู้นำหรือผู้ตามลองนึกภาพนะครับถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยเราแบบเราตัดสินใจเรามีความท้าทายแล้วเราไปเจอ partner ที่เป็นมีความเป็นผู้นำเหมือนกันกล้าตัดสินใจเหมือนกันเนี่ยทุกคนกล้าตัดสินใจหมดเนี่ยโดยไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้นำเนี่ยคิดดูต่างคนต่างก็มีตัดสินใจเนี่ยดังนั้นเราจำเป็นต้องถ้าเราเป็นผู้นำก็ต้องมีผู้ตามในทางกลับกันเหมือนกันถ้าเราอ่ะมีผู้ตามเจอกับผู้ตามอ่ะโอ้ยพี่ทำเลยไอ้นั่นทำเลยสุดท้ายก็ไม่ได้ทำงานทีทุกคนล้วนเกรงใจกันใช่ไหมครับว่างานมันก็ไม่เกิดดังนั้นเราต้องบอกตัวเองได้ character ของเราเนี่ยเป็นผู้นำหรือผู้ตามนะครับ และสุดท้ายเนี่ยการหา partner ที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับก็คือคอยให้กำลังใจกันนะครับว่าเฮ้ยถ้างานมีปัญหาเราจะช่วยกันแก้ยังไงไม่ใช่ว่าคุณสิฉันสิคุณสิฉันสิโอ้ฉันทำงานเสร็จแล้วนั่นมันส่วนของคุณอย่างเงี้ยสุดท้ายงานมันก็ไม่สำเร็จนั่นเองนะครับถ้าเรานึกไม่ออกเนี่ยเรานึกถึงกลุ่มสตาร์ทอัพอะครับว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่คนรวมตัวคนกันนะไม่เยอะมาก สามถึงห้า คนอย่างเงี้ยนะครับแล้วคิดดูถ้าเกิดทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ยหายฟันเฟืองไปคนนึงเนี่ยมันจะทำให้การทำธุรกิจเนี่ยมัน ยุ่งยากมากเหนื่อยมากนะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าการเลือก partner การเริ่มต้นคือสิ่งสำคัญนะครับก็ค่อยๆเลือกนะครับอย่างมีสติค่อยๆคิดนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหน character แบบไหนคนแบบไหนนะครับสรุปนะครับสิ่งที่เราคุยกันเนาะคือหนึ่งเลยคนที่รับฟังนะครับข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่ฟังกันเนี่ยมันก็เริ่มต้นการทำธุรกิจกันไม่ได้นะครับข้อที่สองครับเรามี character แบบไหนนะครับอย่าเลือกคนที่ character เหมือนกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปไหนไม่ได้นะครับสามอย่างที่ผมบอกครับก็เลือกคนที่คอยให้กำลังใจกันนะครับแล้วฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันเห็นไหมว่าหุ้นส่วนเนี่ยพูดเหมือนง่ายนะครับแต่พอไปเลือกจริงๆรับรองหนังชีวิตนะครับขอบคุณครับ